สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรมและวัฒนธรรม เพื่อนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอเสนอเรื่อง ความเกรงใจ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การที่เราไม่กล้าปลุกคนที่กำลังนอนหลับอยู่ก็ดี ไม่อยากรบกวนขณะที่เขากำลังมีภารกิจยุ่งอยู่ก็ดี หรือไม่กล้าเอ่ยปากขอร้องเขาเพื่อขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างก็ดี ลักษณะเช่นนี้เป็นมารยาทที่ดีอย่างหนึ่ง เรียกว่าความเกรงใจ คือความคิดที่ไม่ต้องการให้ผู้อื่นต้องลำบากเดือดร้อน หรือรำคาญใจเพราะตนเป็นผู้ก่อ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ธรรมดาของคนที่อยู่ร่วมกันหมู่มากนับตั้งแต่สองคนขึ้นไป ย่อมจะมีใครบางคนที่ชอบพูดหรือทำอะไรแบบไม่เกรงใจคนอื่น ไม่คำนึงว่าผู้อื่นจะรู้สึกเช่นไร ขอให้ได้พูด หรือทำตามที่อารมณ์ปรารถนาเป็นพอ เช่นนี้ไม่ดีแน่ มีแต่จะสร้างปัญหา หรือความเกลียดชังให้เกิดแก่ตนเองเปล่าๆสิ่งที่จะช่วยประสานให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติอย่างหนึ่งคือ ความเกรงใจต่อกัน หรือให้เกียรติกันนั่นเอง หากไม่เหลือบากกว่าแรง พออดทนไหวก็อดทนอดกลั้นไว้ การกระทำก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน เช่น ไม่ก่อความรำคาญแก่คนอื่น ที่อยู่ร่วมกันหลายคน จะเอาสะดวกสบาย เหมือนอยู่คนเดียวไม่ได้ การอยู่คนเดียวอาจจะทำอะไรได้ตามใจชอบ แต่ถ้าอยู่หลายคนจะทำอย่างนั้นไม่ได้ ต้องรู้จักเกรงใจคนอื่น มิเช่นนั้นจะเกิดการขัดใจกัน เช่น คนหนึ่งจะนอน อีกคนหนึ่งจะร้องเพลง คนหนึ่งต้องการความสงบ ต้องการอ่านหนังสือ อีกคนต้องการเปิดวิทยุเสียงดัง เมื่อความต้องการขัดกันเช่นนี้ ความขัดแย้ง ความนึกรังเกียจชิงชังย่อมบังเกิดขึ้น อันเป็นเหตุนำมาซึ่งการขาดความปรองดองสามัคคีกันในที่สุด ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ความเกรงใจเป็นสมบัติของสุภาพชนหรือคนดี ตรงที่เห็นความสำคัญในความรู้สึกของผู้อื่นเป็นใหญ่กว่าความรู้สึกของตน รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เข้าถึงความเจริญของธรรมชาติว่า เรารู้สึกเช่นไร ผู้อื่นก็เป็นเช่นนั้น แต่ทั้งที่บางขณะ อยากทำ อยากพูด อย่างโน้นอย่างนี้ แต่ข่มระงับความต้องการนั้นไว้ เพราะเกรงจะไปกระทบความรู้สึกของคนอื่น กลัวว่าเขาจะไม่สบายใจ และเกิดความรังเกียจตน คนที่มีความเกรงใจผู้อื่นเช่นนี้ ก็จะเป็นคนมีเสน่ห์ น่ารัก เป็นที่เมตตาของคนทั่วไป ต่างจากคนที่ขาดความเกรงใจคนอื่น ไม่คำนึงว่าใครเขาจะคิดอย่างไร จะเป็นที่รังเกียจของคนทั้งหลาย ไม่มีใครอยากคบด้วย เพราะฉะนั้นจึงควรพิจารณาดูตัวเองอยู่เนืองๆว่าเราเป็นคนประเภทไหน วันนี้เกรงใจใครบ้างหรือยัง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับบุคคลที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ทั้งนี้ขอขอบคุณกองอนุศาสนาจารย์ กรมยุทธศึกษาทหารเรือที่เอื้อเฟื้อข้อมูล ขอบคุณครับ สวัสดีครับ